สวัสดีค่ะ พี่แดงค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับภาษากวางตุ้งค่ะ จะเป็นกฎหมายแรงงานง่ายๆที่มีอยู่ในฮ่องกงค่ะ วันหยุดค่ะ
休息日。
อาทิตย์หนึ่งพวกเราจะมีวันหยุดหนึ่งวันนะคะ
ภาษากวางตุ้งง่ายง่าย
กฎหมายแรงงาน ภาษากวางตุ้งโลกงฟาดไหล
勞工法例，勞工法例。
สัญญาว่าจ้าง ภาษากวางตุ้งเรียกกูหยงหับเหยือก
僱傭合約，僱傭合約。
วันหยุด ภาษากวางตุ้งเรียกเยาเซ็กหยัด
休息日，休息日。
หนึ่งอาทิตย์ ภาษากวางตุ้ง ยัดกอเซ็งเข
一個星期，一個星期。
วันหยุดหนึ่งวัน ภาษากวางตุ้ง เยาเซ็กยัดหยัด
休息一日，休息一日。
วันหยุดประเพณี ภาษากวางตุ้ง โลกงกา
勞工假，勞工假。
เวลาเราทำงานครบสามเดือน วันหยุดประเพณี เรามีสิทธิ์ได้เงินค่ะ วันหยุดประเพณี คุณจะทำงานกี่ปีก็มีวันหยุดค่ะ ขณะนี้มีสิบสี่วันค่ะ เกี่ยวกับวันหยุดประเพณี ปีสองพันยี่สิบหกนะคะ พวกเราจะมีสิบห้าวันค่ะ ปีสองพันยี่สิบแปดพวกเราจะมีวันหยุดประเพณีสิบหกวันค่ะ ถึงปีสองพันสามสิบพวกเราจะมีวันหยุดประเพณีสิบเจ็ดวันค่ะ ต่อจากนั้นก็เป็นสิบเจ็ดวันตลอดค่ะ
ภาษากวางตุ้งง่ายง่าย
ทำงานครบสามเดือน ภาษากวางตุ้งโจมูลซ้ามโกยีด
做滿三個月，做滿三個月。
ปีค่ะ นีน
年，年。
ทุกทุกปี มุยนีน
每年，每年。
สิบสี่วัน สับเซหยัด
十四日，十四日。
สิบห้าวัน สับอืมหยัด
十五日，十五日。
สิบหกวัน สับหลกหยัด
十六日，十六日。
สิบเจ็ดวัน สับชัดหยัด
十七日，十七日。
มีวันหยุดพักร้อนค่ะ เยาสั้นหนินกา
有薪年假，有薪年假。
พวกเราทำงานครบหนึ่งปี มีวันหยุดพักร้อนเจ็ดวัน มีค่าแรงค่ะ ทำงานปีที่สองก็มีวันหยุด พักร้อนเจ็ดวันค่ะ ปีที่สามจะมีวันหยุดพักร้อนแปดวันค่ะ ปีที่สี่จะมีวันหยุดเก้าวันค่ะ ทำงานครบห้าปีจะมีวันหยุดพักร้อนสิบวัน ทำงานครบหกปีจะมีวันหยุดพักร้อนสิบเอ็ดวัน ทำงานครบเจ็ดปีจะมีวันพักร้อนสิบสองวัน ทำงานครบแปดปีจะมีพักร้อนสิบสามวัน คุณจำไว้นะคะว่าคุณทำงานครบเก้าปีจะมีวันพักร้อนสิบสี่วัน และหลังจากนั้นก็จะมีแค่สิบสี่วันค่ะ ไม่มีเพิ่มแล้วนะคะ ทำงานครบหนึ่งปี ภาษากวางตุ้ง โจมูลยัดนีน
做滿一年，做滿一年。
วันหยุดพักร้อน ตายกา
大假，大假。
วันหยุดพักร้อนเจ็ดวัน ชัดหยัดตายกา
七日大假，七日大假。
ขอโทษค่ะคุณผู้หญิง พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ ฉันจะหยุดนะคะ
อืมพรุ่งนี้ไม่ได้หยุด
อืม อาทิตย์หนึ่งมีวันหยุดหนึ่งวันนะคะ ถ้างั้นคุณผู้หญิงให้ฉันหยุดวันอื่นได้ไหมคะ
อืมอืมวันจันทร์หยุด
ขอบคุณค่ะ
ภาษากวางตุ้งง่ายง่าย
ขอโทษนะคะ ภาษากวางตุ้งโมยีซี
唔好意思，唔好意思。
วันหยุด ฟองกา
放假，放假。
ขอวันหยุดค่ะ ยิวฟองกา
要放假，要放假。
ไม่ให้หยุดผิดกฎหมายค่ะ ภาษากวางตุ้ง ฟองกาฝ่านฟาดกระบอ
唔放假犯法㗎喎，唔放假犯法㗎喎。
เรามาฟังภาษากวางตุ้งพูดว่าอย่างไร
唔該，太太，聽日誒禮拜啦喎，我想放假，可唔可以放假？
嗯，聽日唔放得假喎。
一個禮拜裏邊有一日假期嘅喎，係咁犯法嘅喎，你可唔可以俾其他日俾我啊？
嗯嗯，咁你星期一放假啦。
好啊，唔該晒你。
เอาพาสปอร์ตมาให้ฉัน
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าดูที่กฎหมายแรงงานที่เขียนไว้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาบอกแล้วว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะเก็บเอกสารของฉัน อาทิเช่นพาสปอร์ต บัตรประชาชนหรือสัญญาว่าจ้าง นายจ้างหรือว่าเอเย่นต์ไม่สามารถเอาของฉันไปเก็บไว้ได้ค่ะ
嗯，OK。
ภาษากวางตุ้งง่ายง่าย
ให้ฉัน ภาษากวางตุ้ง เป๋งอ
俾我，俾我。
ไม่ได้ค่ะ 唔可以
唔可以，唔可以。
ที่นี่ ลิโต
呢度，呢度。
เขียนไว้ เสจี
寫住，寫住。
ขอบคุณ 唔該。
唔該，唔該。
เรามาฟังภาษากวางตุ้งพูดว่าอย่างไร
俾個 passport 我。
哦，唔得㗎喎，你睇下呢本呢勞工法例咧係咁寫法，呢度你睇下，我有權保管我自己嗰個護照啊、身份證啊，或者我合約啊，僱主同埋 agent 唔可以誒攞我嘅護照喎咁。
嗯，好啦。
พี่น้องแรงงานบ้านในฮ่องกงนะคะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์สหภาพแรงงานนะคะ หก เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หรือจะโทรศัพท์เบอร์ หก แปด ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด เก้า สหพันธ์สหภาพแรงงานบ้านเอเชียในฮ่องกงค่ะ